สบายดีพี่น้องยามเช้าพี่น้องเอ้ย ข้าวเราก็กำลังสิสุกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว น้ำหมอกลงแรงอีหลีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยลงแบบอื้อหือจนเปียกเบิดเลย จนเปียกเบิดเลย แถวนี้ก็สิเอาเครื่องตัดนำเกี่ยวนำพี่น้องเอ้ย ก็คือสิตัดบ่ยากปานใดดอกก็บ่เคยตัดจักเทื่อพี่น้องเครื่องก็ได้ ไร่นี้งามแรงไร่นี้ แถวนี้ก็ถือว่าสมควรอยู่พี่น้องบ่ได้ขี้ร้าย แถวขี้ร้ายคือแถวเหนือทางพู้น แคม แคมรั้วทางแจ ลุ่มหนอง ลุ่มหนองใหญ่น่ะ มันขี้ร้ายแรงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนก็บ่ตกมาช่วงมันเจิดกำลังกำลังเจริญเติบโตหั้นเดะ ฝนเพิ่นหยุดบัดนี้มันแห้งมันล้างเลย ร่องนี้บัดมันอยู่น้ำมันก็เลยงาม คือคันนาแดนพี่น้องคันแดนน่ะ ไปเลาะเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ฝนตกบ่แม่นฝนตกเนาะน้ำหมอกลงแหม น้ำหมอกลงแล้วมันอาจสิลงอยู่ดอกปลาก็มันสิคลานไปหั้นนะ เอิ้นว่าปลาบืนเนาะ ปั่นจักรยานมาคือเก่า <laughs> ปั่นจักรยานมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มากับปีโป้ ปีโป้ก็มานำ ข้าวไร่ใหญ่เราก็เป็นแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ตัวแห้งก็แห้งตัวนูนก็แห้ง คือสิได้เกี่ยวอยู่ดอก เสียหายก็บ่หลายปานใด โอเค ไป เดินนำกันพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงนี่เปียกคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ลงใส่หญ้านี่เปียกเบิด หญ้านี่เปียกเบิดเลย ยังแต่มดง่ามกินเบิดปลาพี่น้องเอ้ย ลงแล้วมดง่ามกินจนเบิด ผักขะแยงก็ยังบ่ทันออกดอกซ้ำ แสดงว่ายังบ่ทัน ยังบ่ทันฮอดยามเกี่ยวข้าวคักปานใด คนที่ดำก่อนนี่เกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็เมื่อคืนนี่คือสิมาอยู่แต่ว่าสุดท้ายก็บ่มาซ้ำ เบี่ยงไปเลย ปลามันก็บืนลงแต่ไหนาพุ่นล่ะพี่น้อง บืนลงแต่ไหนา สิมาลงในแง่งนี้ ถ้ามันยังก็ได้ สั่นก็หมดงามกินเบิดเพราะว่า ไผก็บ่มาลักยามแล้วแหละเพราะว่าไผก็คิดว่ามันเบิดแล้วแหละบ่มีปลามีหยังแล้ว น้ำก็จนแห้งไปแห้งเลย น้ำแห้งเบิดแล้ว มันสิบืนมาแต่ไสบัดนี้ เบิ่งดูพี่น้องมันมีจักโตอยู่บ่ล่ะ อ้าวมีเฉยพี่น้องผู้ ผู้หลายโตเติบ เห็นบ่ได้สิเทให้เบิ่งมันมามันก็มาลง แล้วก็นอนกองกันอยู่นี่แหละ จักโตมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มีจักโตตายเบิดแล้วบ่จัก โอ้ <coughs> มีเสยพี่น้องเอ้ย มาเมื่อคืนนี่แหละมันหมอกลงมันก็มา สองสี่หก เจ็ดโต เห็นบ่พี่น้อง มันบ่มาก็เน่านี่สมมุติว่าคันเราบ่มามันก็เน่าทิ่มซื่อๆนี่ มันก็ต้องมา ทั้งที่น้ำแห้งๆมันก็ยังบืนมาเสย เอาอยู่คุมื้อน้องมื้อละสี่ห้าโตมื้อละ หกโตเจ็ดโต นี่ ตายนำก็มี หมดงามลงมากินเด้ตายถิ่มซื่อๆ ได้เจ็ดโตนี่ก็พี่น้องเจ็ดโตก็หลายเติบอยู่เด้นี่ปิ้งก็พอปิ้ง เบิดแล้วบ่บืนมาเขามาลงนี่แหละ น้ำทางนี้มันแห้งมาแล้วนี่มันบืนมากลางคืนเอ้าพี่พี่น้อง ยังมาบ่ทันฮอดเห็นบ่มาเบิ่งดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้อง พี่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 เห็นมาบ่ทันฮอด กำลังบืนมาอยู่มันมาคาอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ ยังบ่ทันตายนี่ครับมันบืนมาตาม นี่ ตามหญ้าตามหยังมาเรื่อยๆลงไป เก็บเอาพี่น้อง เห็นบ่ ได้เป็นสิบบัดนี้ มา ได้เป็นสิบโตนี่อยู่พี่ตัวหนึ่งนี่ ไปแล้วไปแล้ว คนแบบว่าคันเราบ่มาจอบก็บ่มีคิดไผบ่คิดว่ามันสิมีดอก ได้สิบโตเสยเดี๋ยวสิมาย่างเบิ่งก่อน ที่มันมาบ่ฮอด บางทีมันคาแถวนี้ มันมาแต่ไร่นาพู้นแหละพี่น้อง ได้สิบโตเสย อันนี้บ่มี ก็บืนลงมาแต่ไร่นานี่ น้ำแห้งน้ำขอนเลย นายนี่ก็ได้ เที่ยวนี้เด้ไปเบิดแหละลงเบิดแหละนี่ นี่มันลงจากนี่ครับ นี่บ่มี ไปจากนี่แหละพี่น้องให้น้ำขอนแล้วมันก็บืนหนี เบิดแล้วแต่เก่าปลาแหลนแซวๆนี่ ยังเหลือก็เหลือแต่ปลาเข็งนะ เห็นปลาเข็งไปจ้ะ ปลาเข็งหน่อยอะไรปลาเข็งโอ้ย ปลาเข็งหน่อยปลาคอน้อย บืนไปแล้ว ทางนี้ แสดงว่ามันบืนลงมาอีกน้องนี่ก็มีมาจาก มาค้างอยู่นี่ มาเอาคูมือพี่น้องเอ้ยมือละสิบมือละแปดเก้าโต มาเป็นตาได้ก็ได้เสย บินตามทางลงไปเนาะ มันมาจากหน้าไฮใหญ่ครับผมแหละเพราะว่าหน้าไฮใหญ่เขายังหลายอยู่ปลา ปลาขาวน่ะบืนไปบ่ได้อยู่หันนะ บืนลงมาทีละขันทีละขัน คืนหนึ่งน่ะผู้ที่ฮอด หนาแยงเลย <coughs> หอยไฟสาเด้ หน่อยบ่มาสาเอา แม่นบ่จัก หน่อย สาเอาปลา อำน้องบวกคุ้ยนี่เรามาสาเอาปลาใส่ติ ห่วงเขาเขาอยู่ห้อง ห่วงใหญ่ขนาด ย่างผ่าน้ำออกจนเปียกเบิดพี่น้องเลย โอ้พี่โป้ยไปก่อนไปไปเร็ว อืมเขาลงเลยพี่น้องเลย เขาลงเอาแล้ว เละเบิดเขาเฮา โห เขาลงเขาเฮาแล้ว เละตุ้มเปะเลยบาดนี้ เหยียบไปกระถึกเลย บุเข้าไปนะ มาเอาปลา ก็แล้วแล้วแน่เลย เขาหันซุกซะมาเห็ดก่อนเลย เห็นดูพี่น้องความควงของคนนะ เขาเฮามุนเบิด เห็นอยู่เลาะว่านนี่นะ ว่านนี่เลาะอยู่ นี่มา มึงดูนี่แต่เขา สภาพ โพดโพยังวะ เขาไปเขาสูงๆเนาะบ่บุ ปลาลายมันอยู่ในพุ่นแหละ อยู่ในพุ่นแต่ว่าเพิ่นมาสะออนปลาแต่เสียงมันพี่น้องอยู่ในอยู่ เอาไปบุปลาเขาจนล่มเบิด ห่วงก็เออธรรมดาอยู่พี่น้องเอ้ย ธรรมดาอยู่ปีนี้ก็นี่แหละพี่น้องสิได้นะหน้าใหญ่ๆนี่แหละ แต่ว่าหน้าโน้นก็ ใครแน่เลยทั้งใต้ทั้งเหนือบ่ปานใดดอก นี่ก็ลงอีกได้นี่บุลงไปได้นี่ บุลงไปเบิ่งดูพี่น้อง ลงไปอีสร้างความคิด เขาเฮาบ่ทันอันนั้นซ้ำ ลงไปอีสร้างอันเบิ่งดู บุลงไป โอ้ จะเป็นโคนป้าเดี๋ยวเขาเฮ็ดให้เนาะ ดูเขาเฮ็ดนะ มึงดู เขาเฮ็ดแต่เขาเฮานะหมุนเบิดละ บุเอาได้เลย เบิ่งสภาพ เขามันเขาสูงแน่พี่น้องมันหล่นโอ้ย ไปเนิ่งไปเบิดติ โหลงไปเขาลงไป หาปลา อยากเห็นเด้นะมันเป็นอะไร โหความสูงพี่น้องเขานะ ท่วมหัวเฮาโลด แมตรปลาย มันเคยได้แต่ละปีเนี่ยมันมาเอา หูจักฮอตโตพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย เคยได้ มาเกี่ยวข้าวนำเฮาปีที่แล้วนี่ปลาหลาย ปีนี้มาหาเฮ็ดแต่ข้าว ล้มเบิด มาลักเอาประมาณตอน ตอนแลงๆนี่นะเบิ่งเห็นย่างไปแวบอยู่ คนบ่ใกล้บ่ไกลเลยพี่น้องเอ้ย เคยมามาเกี่ยวข้าว เคยมาเกี่ยวข้าวนำปีที่แล้วนะ มาแต่ไทยแล้วก็มาเกี่ยวข้าวนำ มารับจ้างเกี่ยวข้าวนำหั่น ย่างแบบแบบแบบว่าน มาบุข้าว เบิ่งปลาก่อนพี่น้อง งามพี่น้องดูได้ สิบตัวเฉย บุปลาขาวจะกี่ได้ทำได้ดอก บุ ไปพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย